การที่เราร่วมสนุกกัน แล้วความรู้สึกนั้นมันเป็นสิ่งที่ดี มันเดินหน้าต่อไปได้ด้วยการกระทำ มันอยู่ตรงไหนมันก็เป็นดี อยู่ตรงไหนมันก็เป็นชอบ อยู่ตรงไหนใครๆก็รัก ในเมื่อความฝันนี้เกิดมาเป็นการที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างในการใช้ชีวิตหรือทำอะไรแตกต่างกันไป เมื่อใช้ชีวิตเสร็จแล้วก็แยกย้ายไป ซึ่ง ซึ่งทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ไม่เหมือนแต่ก่อนว่าใครมารวมกันและใช้ชีวิต แล้วตอนแยกย้ายก็ไม่ค่อยอยากแยกย้ายกันเท่าไหร่อยากอยู่มันเพราะว่ามันสนุก มันมีองค์ความรู้หรือมันมีสิ่งที่เรียกว่าความใส่ใจกัน ทุกวันนี้ความใส่ใจกันมันเริ่มหดหายตายจากสิ่งที่อยู่รอบข้างเราไปมากแล้ว ซึ่งผมอยากอนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าๆไว้ ซึ่งจะทำให้ผมอยากเป็นคนที่ดูเป็นคนโบราณยังไงไม่รู้ แต่ว่าผมเชื่อว่าผมสามารถทำมันได้ ในเมื่อชีวิตเราอยู่กับคนที่มีหลายๆความคิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแตกต่างกันไป ในเมื่อเจออุปสรรคเราก็ถามคนนั้นเราก็ไปแก้ไขได้แล้ว ถามคนนู้นเราก็ไปแก้ไขได้ดี ถามใครก็ได้ที่เราอยากถามหรือมีความสุขกับคนที่เราถามอยู่ตรงหน้า แม้เขาจะไม่ได้ตอบให้ให้เราแก้ปัญหาหรือแก้สิ่งต่างๆมา แต่ว่ามันก็คือความสุขอย่างหนึ่งที่เราหากันได้โดยที่มีความสุขนั้นจริงๆ ซึ่งผมคิดว่าช่วงนี้ก็เข้าหาสิ่งที่เรียกว่าธรรมะกันสักหน่อย เข้ามาเข้าหาสิ่งที่ทำให้เราสงบจิตสงบใจได้มากยิ่งขึ้น มีวัดแต่เราไม่เข้าคนไทยนี่ก็แปลกนะครับ ถ้าเราเข้าไปก็ขอเลขขอหวย อันนี้ผมก็จะบ้าตาย เราควรเข้าไปปฏิบัติหรือนำองค์ความรู้มาให้เราได้มีชีวิตชีวา ไม่ใช่เข้าไปขอหวยและได้เลขได้เบอร์กลับบ้าน ซื้อไม่ถูกก็ด่าพระ ซื้อถูกก็ชมพระ ก็ด่าพระเหมือนเดิมนั่นแหละ เอาล่ะมันเป็นเรื่องไม่ดีที่ผมมาพูดลับหลังพระ ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราเป็นกันอยู่นั้นทุกวันนี้เราไม่ได้ทำอะไรให้มันมากเลย เพียงเราขอ ขอ ขอ แต่เราก็ลืมไป ซึ่งการเป็นคนที่รับที่ดีก็มีความสุขได้เช่นกัน ไม่ได้ตลก แค่ชื่อตรง